แจก 1,000 บาทเงิน ทรูมันนี่ นะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ เราจะมาลุ้นรับเงิน ทรูมันนี่ 1,000 บาท นะครับผม ก็ถ้าใครนะครับที่อยากได้นะครับ ก็ เม้นชื่อ นะครับ เป็นชื่อเล่นนะครับ แล้วก็ตามด้วยเราอยากได้ นะครับ ตามด้วยเราอยากได้นะครับ หรือว่ายังไงก็ได้ครับทุกคน เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเลยนะครับ แจก 1,000 บาท ทรูมันนี่ นะครับผม ก็ถ้าใครนะที่อยากได้นะครับ จริงๆ คนที่อยากได้จริงๆ เท่านั้นที่จะได้ไปนะครับ จะได้ครองนะครับทุกคนนะ ครับผม ก็ผู้โชคดีนะ ไม่บอกว่ามีกี่ท่านนะครับ แต่ว่าเม้นมาก่อนนะครับ มีผู้โชคดีแน่นอนนะครับ 1,000 บาทนะครับทุกคน ง่ายๆครับ แค่เม้นแล้วก็ตามด้วยที่เราอยากได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษหน่อย ก็ต้องเม้นให้ดูดีหน่อย เม้นให้ ทุกคนได้เข้ามาอ่านนะครับ ว่าคุณเนี่ย เอาเงินไปทำอะไรบ้าง นี่ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพิมพ์เยอะก็ได้นะครับ พิมพ์นิดเดียวก็ได้ แต่ได้ใจความ โอเคนะครับทุกคน ก็ ประมาณนี้ครับทุกคน ไม่มีอะไรมาก ก็คลิปนี้เราจะมาแจกเงินให้หนักๆไปเลยนะครับ 1,000 บาทเงินทรูมันนี่ โอ้โห ไม่เคยแจกเยอะขนาดนี้นะ เงินทรูมันนี่ วันนี้มาแจก 1,000 บาทเงินทรูมันนี่ เพื่อ FC ทุกคนเลยนะครับผม ก็วันนี้จะเสียงดุๆหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ตื่นเต้นมาก ได้แจกเงิน 1,000 บาท ให้กับน้องๆ FC ทุกคน ต้องเป็น FC เท่านั้นถึงจะได้นะครับ ต้องติดตามแล้วก็กดไลค์นะฮะ แล้วก็ติดตามผมเนี่ย โอเคนะครับทุกคน ถึงจะได้นะครับ ติดตามมาไว้นะครับ แล้วก็เม้นต์มาเลยนะครับ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แจกหนักกว่านี้ นะครับ สัญญาเลยแจกหนักกว่านี้แน่นอน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเคครับ